สวัสดีค่ะ เรามีข่าวอัปเดตก่อนใครเกี่ยวกับการแถลงการสถานการณ์โควิดมาให้ฟัง พร้อมรับฟังกันหรือยังคะ มาฟังกันเลย
ชิดเมื่อสักครู่เนี่ยได้ฟังคร่าวๆไปแล้วเรื่องของความคืบหน้าเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะมีทางท่านผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์เสวตสรรนามวาทนะคะมาอธิบายแล้วก็ลงแล้วก็ลงลึกในรายละเอียดเรียนเชิญคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพครับ ตอนนี้เราก็มาดูสถานการณ์ในเรื่องของที่เราติดตามดูความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับซึ่งชื่อระบบเฝ้าระวังตรงนี้เราเรียกว่าเป็นการเฝ้าระวังเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์หลังการได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งก็จะมานำเสนอรายงานเป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปนะครับ ในวันนี้นะครับในภาพรวมของการฉีดวัคซีนในที่ส่วนที่คณะกรรมการที่ดูแลในเรื่องระบบเฝ้าระวังนะครับซึ่งประกอบไปด้วยในส่วนของกรมควบคุมโรคและก็อาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ทุกๆระบบนะครับที่ดูแลตรงนี้อยู่นะครับก็ สรุปข้อมูลนะครับณวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับขอภาพถัดไปครับ จำนวนผู้ฉีดวัคซีนทั้งหมดนะครับ เจ็ดล้านเก้าแสนหกพันหกร้อยเก้าสิบหก ตัวเลขนี้อาจจะน้อยกว่าจำนวนตัวเลขที่รายงานประจำวันนะครับต้องบอกว่าเป็นการตัดข้อมูลซึ่งจะทำให้เห็นข้อมูลว่าในเรื่องของอาการไม่พึงประสงค์ที่พบนั้นมีกี่มากน้อยนะครับก็ส่วนการรายงานรายวันนั้นอาจจะเป็นตัวเลขไปหลักแปดล้านไปแล้วนะครับ ในจำนวนที่ฉีดไปเจ็ดล้านเก้าแสนกว่าโดสนี้นะครับ ก็มีการเฝ้าระวังว่ามีอาการผิดปกติมีการไม่สบายอะไรบ้างเก็บข้อมูลมาทั้งหมดแล้วค่อยมาแยกแยะว่า อะไรที่เป็นเหตุที่เกิดร่วมนะครับโดยไม่เกี่ยวข้องอะไรที่เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนนะครับ ก็ในภาพรวมของวัคซีนสองชนิดนะครับทั้งสองเข็มนะครับ เราพบในกรณีที่ถึงเกณฑ์ที่จะต้องมีการสอบสวนโรคนะครับซึ่งก็ได้แก่กรณีที่ต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลอย่างน้อยสามวันนะครับการเจ็บป่วยร้ายแรงที่อาจจะอันตรายถึงชีวิต เช่นแพ้อย่างรุนแรงหรือเสียชีวิตแล้วก็ ในจำนวนนี้นะครับการเข้ารักษาเป็นผู้ป่วยในนะครับ มีทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า คนนะครับคิดเป็นประมาณยี่สิบสี่คนในต่อการฉีดแสนโดสนะครับ การเสียชีวิตนะครับยอดตัวเลขรายงานตอนนี้ถึงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามรายนะครับซึ่งคิดเป็น หนึ่งจุดสามศูนย์ รายต่อการฉีดแสนโดสนะครับ ครับสไลด์ถัดไปครับ ถ้าเราแยกออกมาเป็นกรณีของซิโนแวคนะครับซิโนแวคมีผู้ฉีดทั้งหมดเข็มที่หนึ่ง สามล้านสามแสนเจ็ดหมื่นกว่าโดสนะครับ ในขณะที่เข็มที่สองนะครับ สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบสามโดสนะครับในเข็มที่หนึ่งนะครับที่รักษาเป็นผู้ป่วยในเก้าร้อยสิบสี่รายคิดเป็นยี่สิบเจ็ดต่อแสนนะครับในขณะที่เข็มที่สอง สองร้อยสี่สิบสามคิดเป็นสิบเอ็ดต่อแสนนะครับก็ดูจำนวน ลดน้อยลงในเข็มที่สองนะครับโดยอัตรานะครับส่วนการเสียชีวิตก็จะเห็นว่า ต้องเรียนนะครับว่าจำนวนการเสียชีวิตเนี่ย ถ้าไปดูผลสรุปสุดท้ายที่พบผลสรุปแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นเหตุที่ไม่ได้เกี่ยวกับวัคซีนนะครับแต่ว่าเมื่อมีรายงานเนี่ยต้องเก็บรวบรวมมาทั้งหมดเพื่อจะแยกแยะหาสาเหตุให้ชัดเจนนะครับการเสียชีวิตในยอดจำนวนตอนนี้นี่ก็คือสี่สิบสี่รายหลังการฉีด ซิโนแวคเข็มที่หนึ่งนะครับแล้วก็เข็มที่สองเนี่ยนะครับมีเจ็ดรายนะครับโดยที่อัตราก็เป็น หนึ่งจุดสาม ต่อแสนกับ ศูนย์จุดสาม ต่อแสนนะครับก็มีความแตกต่างกันอยู่ส่วนหนึ่งนะครับแต่ก็เป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าค่าที่เราเจอใน เหตุการณ์ปกติที่มีการ ใช้ชีวิตของ ตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่มีวัคซีนนะครับต้องเรียนนะครับว่าเวลาที่เรามีวัคซีนใหม่ๆเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นในอดีตดั้งเดิมแต่โบราณโบราณก็ตามการจะมีวัคซีนที่ปลอดภัยใช้เนี่ยเราก็จะมีการเฝ้าระวังดูในเรื่องของการเปรียบเทียบอัตรานะครับว่าโดยปกติเนี่ยนะครับแต่ละประเทศก็มีคนที่แต่ละวันนี้มีทั้งคนเกิดคนเสียชีวิตนะครับตรงนั้นคืออัตราปกติก่อนที่จะมีวัคซีนนะครับ ครับเดี๋ยวคราวนี้มาดูที่แอสตราเซเนกานะครับแอสตราเซเนกา มีการฉีดไปแล้วนะครับเข็มที่หนึ่ง สองล้านสามแสนกว่าโดสนะครับเข็มที่สอง ห้าหมื่นโดสนะครับ ผู้เป็นผู้ป่วยในเนี่ยนะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบสองรายหลังเข็มที่หนึ่งนะครับคิดเป็นสามสิบสามต่อแสนนะครับแล้วก็เข็มที่สองเนี่ยสิบเอ็ดต่อแสนนะครับส่วนการเสียชีวิตนะครับหลังแอสตราเข็มที่หนึ่งมีสี่สิบเก้ารายนะครับคิดเป็นสองต่อแสนนะครับแล้วก็เข็มที่สองเนี่ยมีหนึ่งรายคิดเป็น หนึ่งจุดเก้าหก ต่อแสนนะครับ ครับภาพถัดไปครับตรงนี้นะครับ รายละเอียดอาจจะตัวเล็กสักนิดหนึ่งนะครับแต่เป็นภาพให้เห็นว่าการได้รับวัคซีน สะสมนะครับณจุดที่เรามีการฉีด เจ็ดล้านเก้าแสนหกพันหกร้อยเก้าสิบหก โดสนะครับ มีการรายงานอาการไม่พึงประสงค์หลังได้รับวัคซีนที่เข้าเกณฑ์ที่ร้ายแรงสะสมนะครับจำนวน เก้าร้อยสี่สิบห้า รายนะครับพิจารณาโดยผู้เชี่ยวชาญแล้วเสร็จแล้ว สามร้อยยี่สิบเจ็ด รายนะครับและก็อยู่ระหว่างการติดตามข้อมูล หกร้อยสิบแปด รายนะครับ สรุปผลการพิจารณานะครับต้องเรียนนะครับว่าหลายท่านอาจจะบอกว่า เวลาสรุปนี้เห็นแต่พูดเรื่องของส่วนที่ไม่เกี่ยวกับวัคซีนนะครับตารางนี้จะแสดงให้เห็นนะครับว่าที่จริงแล้วมีเหตุ มีเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์นะครับหรืออาการไม่พึงประสงค์เนี่ยที่เกี่ยวกับวัคซีนอยู่แต่ทั้งที่ส่วนที่ปรากฏเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราสามารถดูแลแก้ไขได้อย่างดีนะครับแล้วก็ไม่เป็นส่วนที่ทำให้เสียชีวิตนะครับซึ่งในตารางนี้ท่านก็จะเห็นนะครับว่าเป็นเรื่องของคนที่ช็อกแบบอนาฟิแล็กซิสเนี่ยนะครับบรรทัดแรกเนี่ยนะครับมียี่สิบรายสำหรับ ในคนที่ ฉีด ซิโนแวคนะครับแล้วก็คิดเป็นอัตรา สามจุดหก ต่อแสนนะครับฉีดเป็นแสนเจอแค่สามคนที่มีอาการช็อกเป็นการที่รุนแรงอันนี้นะครับส่วนแอสตราเซเนกามีหนึ่งรายครับคิดเป็น ศูนย์จุดสี่ ต่อแสนหรือว่าต้องฉีดหนึ่งล้านถึงจะเจอสี่คนนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ดูแลไม่ให้ถึงไม่ให้มีการรุนแรงเสียชีวิตนะครับดูแลแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ส่วนปฏิกิริยาปฏิกิริยาการแพ้นะครับหลังฉีดบางคนก็อาจจะมีเรื่องของผื่นภูมิแพ้คล้ายๆลมพิษขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ในส่วนของฉีดซิโนแวคนี่เจอยี่สิบเอ็ดรายนะครับแล้วก็แอสตราเนี่ยไม่มีรายงานในเรื่องของปฏิกิริยาแพ้นะครับส่วนผลข้างเคียงนะครับคืออย่างเช่นหลังฉีดมีไข้มีครั่นเนื้อครั่นตัวมีวิงเวียนอะไรเหล่านี้นะครับ ของซิโนแวครายงาน ยี่สิบเอ็ด รายนะครับแล้วก็แอสตราเซเนกาเนี่ยสองรายนะครับแล้วก็อาการทางเกี่ยวกับเส้นประสาทนะครับ ของซิโนแวคเนี่ยมีรายงานหนึ่งรายนะครับทั้งหมดเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่ มีความปลอดภัยนะครับไม่ได้เป็นเหตุที่อันตรายนะครับจะเห็นว่าตารางด้านขวามือเนี่ยนะครับก็จะจำนวนผู้เสียชีวิตเป็นศูนย์รายนะครับจากส่วนที่เกี่ยวข้องกับวัคซีนนะครับ ในบรรทัดถัดมาจะเป็นเรื่องของเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ส่วนที่เกี่ยวกับการฉีดนะครับซึ่งการฉีดวัคซีนเนี่ยก็จะมีส่วนที่คนเกิดความกังวลวิตกกังวลนะครับซึ่งบางส่วนอาจจะเป็นความกังวลที่ไม่รู้ตัวนะครับแต่อาจจะมีทำให้เกิดอาการทางร่างกายนะครับซึ่งเราพบรายงานในหลังการฉีดซิโนแวคเนี่ยสองร้อยแปดรายนะครับส่วนแอสตราเซเนการายงานอยู่สองรายนะครับ ส่วนเหตุการณ์ร่วมที่ไม่เกี่ยวกับวัคซีนนะครับตรงบรรทัด บรรทัดอันใหญ่อันที่สามนี่นะครับสามสิบเก้าเหตุการณ์นะครับที่มาจากโคโรนาแวคโคโรนาแวคหรือว่าวัคซีนซิโนแวคนะครับแล้วก็มีแปดรายหลังฉีดแอสตราเซเนกานะครับ ส่วนการเสียชีวิตแยกเป็นจำนวนนะครับก็คือมีสิบเจ็ดรายนะครับ ก็คือคนที่สรุปสาเหตุได้ชัดเจนแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่ไม่ต้องมีการขอข้อมูลอื่นใดเพิ่มนะครับสิบเจ็ดรายหลังฉีดวัคซีนซิโนแวคแล้วก็สามรายหลังฉีดแอสตราเซเนกานะครับส่วน มีส่วนหนึ่งนะครับที่ยังต้องหาหลักฐานหาเอกสารหรือว่าส่ง ส่งตรวจเพิ่มเติมนะครับก็มีอยู่สี่รายนะครับซึ่งก็เป็นสี่รายหลังการฉีดแอสตราเซเนกานะครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูรายละเอียดนะครับในภาพถัดไปเลยครับ รายละเอียดการพิจารณานะครับ กรณีเสียชีวิตนะครับตัวเลขอาจจะเล็กสักนิดหนึ่งครับด้านขวาบนเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยสามรายนะครับพิจารณาโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับไปแล้วเนี่ยสี่สิบสองรายนะครับโดยที่ เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับวัคซีนย้ำอีกครั้งนะครับไม่มีนะครับในส่วนที่สรุปออกมาแล้วนะครับไม่มีการเสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับวัคซีนนะครับจำแนกอย่างนี้ครับ เป็นส่วนที่ เกิดร่วมโดยบังเอิญนะครับก็ได้แก่แยกเป็นสาเหตุนะครับตัวเลขมันสะสมรวมมาจากยอดคราวที่แล้วด้วยนะครับก็จะเห็นว่าเกี่ยวกับโรคหัวใจนะครับระบบหัวใจและหลอดเลือดหัวใจเนี่ยนะครับมีทั้งหมดสิบรายนะครับเช่นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับแล้วก็ในเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจนะฮะ มีเลือดออกในสมองนะครับมีสามรายนะครับมี เยื่อบุ เยื่อหุ้มสมองอักเสบติดเชื้อนะครับหนึ่งรายนะครับแล้วก็มีเรื่องของความผิดปกติของเกล็ดเลือดนะครับหนึ่งรายนะครับลิ่มเลือดอุดตันในปอดหนึ่งรายนะครับมีเลือดออกในช่องท้องความผิดปกติของเส้นเลือดใหญ่ในช่องท้องนะครับหนึ่งรายนะครับ ก็จะเห็นว่ามีรายการรายละเอียดที่เกี่ยวข้องต่อ อีก สองสาม รายการนะครับทั้งหมดนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ร่วมพบสาเหตุการติดเชื้ออย่างขออภัยครับสาเหตุการเสียชีวิตอย่างชัดเจนนะครับและก็ไม่เกี่ยวข้องกับวัคซีนนะครับแต่ก็ยังมีครับ มีส่วนที่ ความชัดเจนเนี่ยยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเกี่ยวข้องนะครับก็แปลว่า มีกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันสี่รายนะครับแต่ว่าหลักฐานความเชื่อมโยงว่าเกี่ยวข้องกับวัคซีนเนี่ยไม่ชัดเจนพอนะครับก็เลยอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่า indeterminate ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญครับที่ผู้เชี่ยวชาญจะรวบรวมข้อมูลนะครับเพื่อที่จะว่าในข้อมูลการเฝ้าระวังต่อเนื่องไปเนี่ยนะครับจะได้มีการเอามาวิเคราะห์เพิ่มเติมแล้วก็ ให้ได้เป็นองค์ความรู้เป็นข้อสรุปต่อไปนะครับ สำหรับส่วนที่ มีการเข้าคณะผู้เชี่ยวชาญและก็มีขอข้อมูลเพิ่มมีสิบแปดรายนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าหากได้ข้อสรุปเพิ่มเติมตรงตัวเลขตรงนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับนำเสนอให้ทุกท่านได้ทราบต่อไปนะครับส่วนกรณีที่เรารับทราบจำนวนการเสียชีวิตแล้วนะครับอยู่ระหว่างรอการสอบสวนโรคและรอผลการผ่าชันสูตรพลิกศพเนี่ยอยู่ที่หกสิบเอ็ดรายนะครับ ครับภาพสุดท้ายครับตรงนี้ครับ อันนี้เป็นอาการและอาการแสดงของ ผู้ที่มีอาการไม่พึงประสงค์ถึงขั้นที่ต้องนอนรักษาในโรงพยาบาลเข้าเกณฑ์ที่สอบสวนนะครับ ก็จะเห็นว่าในกลุ่มที่ฉีดวัคซีนซีโนแวคเนี่ยอาการเด่นนะครับจะเป็นเรื่องของเวียนศีรษะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีรายงานว่ามีคลื่นไส้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปวดศีรษะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องของอาเจียน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอื่นๆเนี่ยน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีเรื่องของอ่อนเพลียผื่นนะครับปวดกล้ามเนื้อถ่ายเหลวมีไข้แล้วก็ผื่นแพ้นะครับ ส่วนของคนที่ฉีดแอสตราเซเนกานะครับอาการเด่นกลายเป็นเรื่องไข้นะครับซึ่งต่างกันชัดเจนกับทางของซิโนแวคนะครับซิโนแวครายงานเรื่องไข้ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าของแอสตราเซเนกา ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับปวดศีรษะ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับเวียนศีรษะ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ คลื่นไส้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ถัดลดหลั่นลงมานะครับต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีเรื่องของอาเจียนปวดกล้ามเนื้ออ่อนเพลียถ่ายเหลวไม่สบายตัวนะครับแล้วก็ปวดท้องนะครับครับขอเรียนครับว่าในขณะนี้นะครับ ทางคณะผู้เชี่ยวชาญนะครับที่ติดตามข้อมูลนะครับ อย่างใช้ข้อมูลทุกๆส่วนอย่างเต็มที่นะครับและก็ ยังยืนยันนะครับวัคซีนมีความปลอดภัยนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ที่อาจจะมีความกังวลใจนะครับในช่วงนี้เราจะเห็นว่าสถานการณ์โรคนะครับก็มีความรุนแรงนะครับเพิ่มสูงขึ้นนะครับถ้าหากว่าท่านที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับกลุ่มที่มีโรคประจำตัวนะครับก็ ที่ยังไม่ตัดสินใจนะครับก็เชิญชวนให้ได้มาลงทะเบียนนะครับจองคิวฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็ได้มาฉีดวัคซีน ข้อมูลต่างๆนะครับก็ขอขอให้ติดตามจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะครับประเด็นเรื่องของการลดยาไมเกรนการงดยาไมเกรนก่อนฉีดเนี่ยก็ไม่ใช่นะครับผู้เชี่ยวชาญก็ออกมาให้ข้อสรุปเรียบร้อยนะครับไม่จำเป็นต้องหยุดยาในส่วนส่วนเรื่องของการ กินกาแฟงดกาแฟก่อนฉีดวัคซีนก็ไม่ได้เป็นข้อแนะนำนะครับท่านสามารถที่จะดื่มกาแฟได้ถ้าหากว่าท่านดื่มเป็นปกติอยู่แล้วแล้วก็ไม่มีอาการในเรื่องของใจสั่นอ่อนเพลียหรืออะไรนะครับครับผมก็ขอจบการรายงานในวันนี้ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะนายแพทย์เฉวตสรรนามวาทผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินกระทรวงสาธารณสุขนะคะท่านก็มารายงานถึงความคืบหน้านะคะการตรวจสอบเรื่องของอาการไม่พึงประสงค์หลังการรับวัคซีนของประชาชนคนไทยแน่นอนถึงแม้ว่าตัวเลขนะวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่ามีผู้ที่ฉีดวัคซีนไปแล้ว เจ็ดล้านเก้าแสนคนแต่ก็จะเห็นว่าในทุกๆคนทุกๆกรณีเนี่ยจะมีคณะทำงานที่ติดตามอาการอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็จะมีการวิเคราะห์เพื่อรวบรวมเป็นข้อมูลแล้วก็มาประเมินเป็นสถานการณ์ยังยืนยันนะคะว่าวัคซีนทั้งสองยี่ห้อที่มีการฉีดในประเทศไทยมีความปลอดภัยแน่นอนและทุกคนยังสามารถที่จะรับวัคซีนได้ค่ะ
สุดท้ายนี้ยังไงก็ขออนุญาตฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆตอนต่อไปนะคะ